สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับกล่องปิด O2 sensor หรือกล่องจูน O2 sensor นะฮะไอตัวนี้ก็มาดูนะครับเรื่องของ O2 sensor เห็นไหมครับ อันนี้คือการทำงานของ O2 sensor สามารถปรับจูนได้ นะกล่องตัวปิด O2 sensor ตัวนี้สามารถปรับจูนได้นะครับ แล้วก็ใช้ทดแทน O2 sensor ที่เสียแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ารถเวฟคันนี้ O2 sensor เสียเห็นไหมฮะถอดปลั๊กออกไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ต่อกล่อง O2 sensor เข้าไปนะฮะก็จะมีการอ่าน O2 sensor อย่างเห็นได้ชัดเจนนะฮะอันนี้ก็เรียกว่ากล่องปิด O2 sensor หรือเรียกว่ากล่องเปิดปิด O2 sensor นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูการจูนกันว่ามันจูนกันอย่างไรไปครับ ตัวนี้ก็เป็นการจูนแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามีตัวปรับจูนอยู่ แล้วก็ดู จอนะครับจะเวลาเราหมุนปุ๊บเนี่ย O2 sensor จะเปลี่ยนไปตามที่เราปรับเห็นไหมครับ ตามที่เราปรับเลย ฉะนั้นแล้วตัวนี้สามารถมีการปรับจูนได้ก็หรือเรียกว่า O2 sensor ทดแทน O2 sensor ที่เสียไปหรือเราจะไม่ใช้ O2 sensor ก็ได้ เราสามารถล็อกค่า AF ของเราได้เลยว่าเราต้องการ AF อยู่ตรงไหนย่านไหนล็อกได้เลย ตัวนี้สามารถติดตั้งได้กับรถระบบหัวฉีดได้ทุกรุ่นเลยนะครับ อันนี้ก็ มาทดสอบให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าสามารถ จูนได้จริง ติดตั้งได้จริง แล้วก็ล็อก AF ได้จริง หรือล็อก O2 ได้จริง ในกรณี O2 sensor เสียนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าตัวใหม่นะครับที่ผลิตออกมาเมื่อก่อนนี้ก็มีตัวนี้แหละครับ แต่ตัวใหญ่กว่าเดิมโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะดูนะฮะปรับจูนไปเรื่อยๆปรับจูนไปเรื่อยๆ จะเห็นค่าจอ มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็โอเคนะครับ เราชอบย่านไหนอะไรไหนก็ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ขอบคุณน้องชายด้วยนะครับ ที่ส่งคลิปมาน้องคนนี้ O2 sensor เขาเสีย ก็เลยสั่งกล่องตัวปิด O2 sensor ไปติดตั้งนะครับ แล้วก็มีตัวจอนะครับ หรือคอม มาจูนเรื่องของการปลดล็อกล็อกรอบ หรือเรียกว่า remap นั่นเอง เราสามารถเอาตัวนี้เข้าไปพ่วงได้เลย แม้กระทั่งจูน remap แล้วก็ตาม นะฮะโอเคสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัว ปิด O2 sensor สำหรับรถหัวฉีดทุกรุ่นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ